ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวหรือกิจการรัฐวิสาหกิจหรือราชการก็ตามที
ครับผม
พอใช้ไฟนี้เข้าไปแล้วเริ่มใช้ทดลองใช้แล้วรู้สึกมันง่าย
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าแสง ทำให้สีสันเปลี่ยนแปลง แต่ของ Mederlight เนี่ยสำหรับผมแล้วไม่เคยเปลี่ยนแปลงซึ่งง่ายต่อ การนำเสนอให้ลูกค้าดูว่าเอ๊ะอันนี้ผมถ่ายสีเขียวนะก็คือสีเขียวจริงซึ่งบางไฟยี่ห้อ ไม่ได้มาตรฐานของค่าเคลวิน ถ่ายสีเขียวออกเป็นสีฟ้าก็มี สำหรับผมแล้วไฟนี้เหมาะสมกับโฮมสตูดิโอ
ชุดและกล่องถ่ายภาพสตูดิโอดิจิตอลมีให้คุณได้เลือกทั้งแบบกล่องถ่ายภาพขนาดเล็ก สาม ขนาดสำหรับถ่ายภาพชิ้นงานที่มีขนาดเล็ก หรือว่าจะเป็นแบบโต๊ะถ่ายภาพ ซึ่งก็มาพร้อมกับไฟติดตั้ง สอง ขนาดด้วยกัน เพื่อให้คุณสามารถใช้งานได้ตามความเหมาะสมครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจอย่าลืมติดต่อมาที่ call center ของเราครับ ที่ ศูนย์ สอง หก สอง หก แปด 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 หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม อี ช็อปแชนแนล ดอท คอม ครับ
สแตม